คนที่จะวางแผนเกษียณเนี่ยสมมติเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยทุกเดือนเนี่ยเราโดนหักพวกประกันสังคมหรือว่าเราหัก พวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยแต่ว่าเวลาเราถ้าสมมติเราเป็นคนทำงานเราต้องคำนวณตลอดเวลานะครับว่าถ้าเราทำงานงานเรามั่นคงไปจนถึงอายุหกสิบก้อนนี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วพอเราคำนวณเสร็จเนี่ยเราต้องตอบต่อด้วยว่าเอ๊ะเราเราจะได้ใช้ไปเดือนละเท่าไหร่จากเงินก้อนนั้นถูกไหมฮะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราบอกว่าไลฟ์สไตล์ของเราต้องการใช้เดือนละ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ อืม ค่ะ
หกหมื่น แต่ว่า Provident Fund เราเก็บออกมาแล้วเราได้ใช้เดือนละ สามหมื่น
อืม
มันก็ยังขาดอยู่นั่นแสดงว่าเราต้องไปไปสะสมเพิ่มอันนี้สะสมเพิ่มก็มีหลายช่องทางอย่างเช่นบางคนบอกว่าต้องไปลงทุนผ่านพวกกองทุนรวม
หาเพิ่ม
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นั่นก็เป็นช่องทางหนึ่งถูกไหมฮะแต่บางทีลงไปแล้วก็มี
ค่ะ
limit นะอย่างเช่นเราบอกว่าลงแล้วไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แล้วก็ยัง maximum เอาไว้ไม่เกินกี่แสนบาทอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยก็ต้องหาช่องช่องอื่นเนี่ยเพิ่มเติมสะสมเพิ่มเติมแต่หมายถึงว่าคนคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหรือมนุษย์เงินเดือนก็ต้องสะสมนะแต่สะสมผ่านอย่างเช่นเราพูดกันถึงเรื่องว่าเอ๊ะมีหุ้นดีๆที่อยู่ในตลาดเนี่ยหุ้นสามัญเนี่ยน่าสนใจนะเพราะว่าสามารถเอามาช่วยในการที่จะสะสมความมั่งคั่งแล้วไปตอบโจทย์ของเรื่องเป้าหมายในชีวิตต่างๆไม่ว่าจะส่งลูกเรียนหรือจะเกษียณอย่างมีความสุขนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ